ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านจ้ะ อันนี้ก็อยู่กับผมช่อง SUPERWinX1 นะผมวันนี้เขาเกิดไปงานเก่าแล้วครับผม ว่ามีอย่างไรแต่ละเมื่อขี่รถทำงานกับบ้านทำ ชีวิตมีทำหนีอีดี เจมีหลายกว่านี้ก็บ่รู้คือกัน ก็รอเบิ่งครับผม โอ้18ล้อโอ้โอ้โอ้ยังมาทางนี้เด้อ ไฟเขียวเราจะมาไปบ่ได้ค่า18ล้อเพราะตอนนี้ปาดตัวนี้ไปอยู่ บ้าเอ้ยทำไมไปไม่ได้ไปไม่ได้ไงไอ้ห่า ไปยังไง สายว่างหำไปเลยหมอมูเซียว กูบาอาจารย์ตัว โถ่เอ้ย ไม่ไปไปเองก็ได้ปะ10:30พอประมาณ อ้าวเราตัว แซงสองมันต้องจวดหน่อย ต้องขึ้น103มันยังแซงสองขวดเดียวได้โอเคพอละแค่นั้นแหละ พอหอมปากหอมคอ ไฟแดงจ้ามต้องรีบ มันก็จะมีคลิปลง TikTok ก็คือคลิปนี้แหละแบบนี้แหละว้าว มันเห็นเฮาดิ อากาศโคตรจะดี อ้าฮ่าฮ่า ว่าถ่ายตอนเทโค้งเลย บ้าหรือเปล่า ไฟเขียวพิ้ว โอ้โหไม่เขียวให้กูเลย เขียวแล้ว เราสามารถใช้ skill การมุดได้นะเนี่ยเพราะว่าเราพับกระจก ถ้าพับกระจกนี่มุดสบายครับพับกระจก อุ้ยอย่าหลุมบักใหญ่ จะรีบไปไหน เย็น ไม่สนใจเว้ย คนเดิมๆ บุคคลเดิม น้ำมันหมดทุกวันจอดทุกวัน 20-30 ก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่ดิ บางคนเขาอยู่ไกลเขาก็บ่อยากกลับบ้าน เขาก็มาหาหม้องนอนแถวเนี้ย รอเวลาเลิกงาน โอ้ยมันกูอยู่เลยเว้ย นั่งเล่นนอนเล่นแม่งนี่หรอ รถพี่ทำไมแรงจังเลยครับ มันเป็นเขตชุมชนพี่มันขี่เร็วไม่ได้ ต้องดูด้วยว่าตรงไหนควรขี่ไวควรขี่ช้า ตอนนี้ก็ร่วงหลายรายแล้วนะ มันเหลือ3 ขีด เย็ดเค พอไหมเนี่ยกู ต้องมาชินกับปั๊มมาเลยว่ะ พวกคันปกติมันใส่บ่ใส่เกียร์ว่างมันจะขึ้นรอบแล้วเด้แต่นี่แม่ง ใส่เกียร์ว่างเราจังโซ่เพราะว่าใส่เกียร์ว่างแม่งขึ้นรอบ ว่ามันเดินหอบ อยากได้แบบเบิ้ลไหมแบบสตาร์ทปุ๊บเบิ้ลวู้ วู้ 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 เขาเรียกว่าเดินหอบ ว่ามันเดินหอบเขาเรียกว่าวอร์มอัพ ตบใส่หน้าไปเลยสิครับพี่น้อง เหม็นขยะเลยว่ะมันตกเส้นแล้วเหม็นหรอก โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ